성소수자,
หลากหลายทางเพศ
성지향성,
รสนิยมทางเพศ
트랜스 여성,
หญิงข้ามเพศ
트랜스 남성,
ชายข้ามเพศ
여성 동성애자,
เลสเบี้ยน
레이디보이,
สาวสอง
남성 동성애자,
เกย์
양성애자,
ไบเซ็กชวล
범성애자.
แพนเซ็กชวล